สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้อีสานบ้านกุดบากกับผมบ่าวซิดครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องขึ้นเขาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเลยครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 3 ที่บ่าวซิดมากลางเว็นครับ มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ ว่าเป็นตาหมานตาคือบ่ครับ มื้อนี้ครับ มาเก็บตกเห็ดระโงกครับ เดี๋ยวสิได้เห็ดหยังก็เอาคือเก่าแล้วครับ เห็นเห็ดหยังก็เก็บคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นมา
ดอกแรกแหกหมานครับ เช้านี้พี่น้อง นี่บ่าวซิดมา 6 โมงเช้าครับ นี่ครับ เห็ดปวกบานครับ เอ้ย เห็ดระโงกบานครับ
มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ เช้านี้พี่น้อง มันเป็นตาหมานเป็นตาคืออยู่บ่ครับ
นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง นี่ครับ
มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ
นี่อีกดอกหนึ่งครับ มื้อนี้เป็นมื้อเก็บตกเห็ดระโงกอย่างคักอีหลีเด้อครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฮะ เพราะว่าหลายมื้อแล้ว ดอกจูมมื้อนี้คือสิยากอยู่ครับ นี่ครับ ดอกบานต้องแยกชิ้นส่วนคือเก่าครับ เห็ดไข่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เห็ดไข่ มาแล้วเช้านี้ก็ได้ นี่ก็เห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่สองดอกครับ อันนี้ นี่เด้อพี่น้อง เห็ดไข่สองดอก นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ เกิดในป่าน้ำซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอา เห็ดนี่ได้ซะ เกิดก็ได้เก็บนี่ครับ ดินมันแห้งมันก็ยังอยากออกให้เฮาเก็บอยู่ครับ นี่ก็อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้ยังบ่วิดขี้ดินครับ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ อีกสองดอกครับพี่น้อง นี่ครับ สองดอกครับ เห็ดระโงกสองดอกครับ นี่ครับ เห็ดระโงก โอ้ เมื่อวานบ่เห็นดอกนั่นครับ โอ้ นี่ครับ สองดอก ระโงกบานอีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ ดอกบานใหญ่เต็มพิกัดเลยพี่น้องนี่ มื้อเก็บตกเห็ดระโงกครับ มื้อนี้ก็ได้ ดอกบานอีกดอกหนึ่งครับ แยกชิ้นส่วนคือเก่าครับ นะครับ เห็ดไข่ครับ นี่ครับ เห็ดไข่ดอกหนึ่ง นี่ครับพี่น้อง เห็ดไข่ พอดีงามเลยดอกนี้ครับ สีเหลืองดอกหนึ่งครับ โอ้ สองดอก ดอกน้อย เอาเท่าดอกใหญ่ดอกเดียวก็พอครับ นี่ครับ เห็ดเผิ้งเข้าครับ นี่ครับ เช้านี้เห็นเห็ดเผิ้งเข้าครับ มื้อนี้ โอ้ ฝนบ่ตกหลายมื้อก็ยังออกให้ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อ้าว กิ่งตกออกมาแล้ว <laughs> นี่ครับ ดอกหนึ่งระโงก นี่อีกดอกหนึ่งครับ ดอกน้อย อ้าว นี่ครับ แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่ง สามดอกครับหมู่นี่นะครับ เอา ได้เท่านี้ก็เอาครับ ระโงกบานครับ อีกดอกนี่ครับ นี่ครับ โอ้ย ปลวกก็เริ่มกินแล้วพี่น้อง นี่ครับ ดอกบานครับ ก็แยกชิ้นส่วนคือเก่าครับ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ ดินก็แข็ง มันก็ยังออกขนาดเห็ดก็ได้ครับ นี่ครับ แยกชิ้นส่วนคือเก่า ดินก็ยังแตกไปหน้าอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นแล้วก็ได้ ว่าเห็ดสิออกอยู่ ถ้าฝนตกนี่ เจอคู่แฝดครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห ออกให้งามอยู่สองดอกนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ สองดอกคู่แฝด งามอยู่ครับ เก็บก่อน นี่อีกสามไข่ครับ คิดว่าสิบ่ได้เห็นแล้ว ก็ยังได้เห็นอยู่ครับพี่น้อง ไข่ก็ได้ นี่ครับ นี่อีกไข่หนึ่งครับ สามไข่ นี่อีกสองดอกครับ พอดีงามเลยสองดอกนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ พุ้นอีกครับพี่น้อง นี่ครับ สุผู้สุคนเบิ่งครับ นี่มันอยากออกแฮงครับ เห็ดก็ได้ ฝนบ่ตกหลายมื้อครับ เบิ่งดูนี่พี่น้อง นี่ครับ ความพยายามของเห็ดที่อยากออกให้เฮาเก็บครับ นี่ครับ นี่ครับ ความพยายามของเห็ดที่อยากออกให้เฮาเก็บครับพี่น้อง นี่ครับ เพียงแต่ว่าฟ้าฝนบ่เป็นใจซื่อๆครับ นี่ครับ นี่อีกสองดอกครับพี่น้อง แต่หัดปวกขึ้นเต็มเลยครับพี่น้องนี่ สองดอกครับ ดอกงามกับดอกบานครับ นี่ครับ สองดอกครับ เจ้าของเพิ่นก็อยู่กินครับ บ่าวสิทธิ์ขอเด้ออันนี้ นี่ครับ กับดอกนี้ครับ แยกชิ้นส่วน นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ เช้านี้ก็ได้ เป็นมื้อที่สามที่บ่าวสิทธิ์มากลางเว็นครับพี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ มื้อนี้ก็ได้ มาเป็นกำลังใจให้บ่าวสิทธิ์นำนะครับ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่ติดตามที่ให้กำลังใจมาตลอดครับ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง แต่เป็นละโงกเหลืองครับ สีเหลืองนี่บ่าวสิทธิ์สิบ่ค่อยแยกชิ้นส่วนเด้ครับพี่น้อง เพราะว่าถ้าแยกชิ้นส่วนมันดอกมันน้อยครับ ก็เลยบ่แยกชิ้นส่วน สิแยกเฉพาะดอกบานสีขาวเท่านั้นครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ เป็นสีเหลือง นี่ครับ นี่ก็สีขาวอีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ สีขาวดอกหนึ่งครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ย อันนี้ดอกบ่ใหญ่ครับ ควายเตะครับพี่น้อง อันนี้ <laughs> เอาครับ เห็นแล้วก็ได้ บางส่วนต้องแบ่งไว้ครับผม เอาครับพี่น้อง อันนี้ นี่อีกดอกหนึ่งครับ อยากออกขนาดครับ แต่มันเหี่ยวครับ นี่ครับ โอ้ นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ บ่ได้ บ่ได้ดอกนี้ครับ บ่ได้ บ่ได้ สามดอกพี่น้อง นี่ครับ สามดอก เอาได้อยู่ครับ สามดอกนี่ก็ได้ อ้าว หักแล้ว นี่ครับ ดอกที่สี่เอาบ่ได้ ดอกที่สี่เอาได้แค่สามครับ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ จะสิเอาได้บ่ได้ดอกนี้ก็ได้พี่น้อง โอ้ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ นี่ครับ เป็นเห็ดไข่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ดินแห้งจนหน้าแตกครับ เบิ่งโน่น <laughs> ยังดีครับ ยังมีให้เก็บครับ นี่ก็เห็ดไข่ครับ ดอกหนึ่งครับ พอดีงามเลยดอกนี้ นี่ครับ พอดีงามเลยดอกนี้ นี่อีกครับ นี่ก็เห็ดไข่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ กำลังออกก็แม่นฮะ นี่ครับ เห็ดไข่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่พี่น้อง นี่ครับ เห็ดไข่ครับ นี่เป็นดอกบานครับพี่น้อง นี่ครับ อีกดอกหนึ่งดอกบานเห็ดระโงก นี่ครับ เอาได้อยู่ครับ แยกชิ้นส่วนคือเก่าครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ มีแต่ดอกบานเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ มาเก็บตกเห็ดระโงกครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดไข่ครับ ดอกนี้ก็ได้ ดอกบักใหญ่พี่น้อง นี่ครับ เห็ดไข่ดอกบักใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ย หมานเห็ดไข่
นี่อีกดอกหนึ่งครับ จักสิเอาได้บ่ได้พี่น้องเอ้ย หลังจากเมื่อวานบ่ได้มา โอ้ สองดอก นี่ครับ อีกดอกหนึ่ง ดอกบักใหญ่ครับ นี่ดอกที่สองครับ คู่กันเลย ดอกที่สองครับ เอาครับ บ่าวสิทธิ์เห็นแล้วก็ได้ เอาครับพี่น้อง นี่ครับ
นี่อีกดอกหนึ่งครับ พอดีงามดอกนี้ครับ นี่ครับ
นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง เห็ดไข่ นี่ครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งเห็ดไข่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง
โอ้ย พี่น้องครับ เบิ่งเห็ดไข่ดอกนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดไข่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดูผู้ เฮาจานครับดอกนี้ โอ้ ใหญ่อีหลีครับ มื้อนี้ก็ได้เห็ดไข่ อันนี้เป็นเห็ดระโงกครับ อันนี้ก็ได้ นี่ครับ เห็ดระโงก ระโงกบานครับ แยกชิ้นส่วนคือเก่าครับพี่น้อง นี่อีกหมู่หนึ่งครับ เห็ดระโงกบานครับ ทั้งๆ ที่เมื่อวานบ่าวสิทธิ์ก็มาเด้ หม่องนี้ครับ แต่บ่าวสิทธิ์บ่เห็นครับ นี่ครับ หนึ่งดอก แยกชิ้นส่วนก่อนครับ นี่ดอกที่สอง ดอกที่สองก็แยกชิ้นส่วนคือเก่าครับ ดอกที่สามก็แยกชิ้นส่วนคือเก่าครับพี่น้อง นี่ครับ ดอกที่สามก็แยกชิ้นส่วนอีก นี่ดอกที่สี่ครับ ดอกที่สี่ครับ นี่ครับ ดอกที่ห้า แยกชิ้นส่วนบ่ได้ครับ ดอกที่ห้า มีดอกเดียวที่งามกว่าหมู่ครับ โอ้ ดอกที่ห้ากับดอกที่หกครับ นี่ครับ โอ้ จนหัก เอา บ่เอา ครับ ดอกนี้ไคงามจักหน่อยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ดอกนี้ไคงามอยู่ครับ แล้วก็ยังมีอีกสองดอกครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง สองดอกครับ <laughs> บ้านพี่น้องดอกบานใหญ่ส่ำนี้อยู่บ่ครับ เห็ดระโงกพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือบ่าวซิดอีกครับ อันนี้ นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ นี่ครับ เก็บเห็ดปวกกันครับพี่น้อง หลังจากเมื่อวานที่เห็นไว้ครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งอีก ก็ยังมีให้เก็บอยู่ครับ มื้อนี้ก็ได้ นี่ครับพี่น้อง เห็ดปวก มื้อนี้หาจักบานแล้วครับ นี่ครับ ก็บ่หลายปานใดครับ พอได้เก็บอยู่ครับ มื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ เก็บครับ มื้อนี้ก็ได้ เห็นแล้วก็ต้องเก็บครับ นี่ครับ นี่ครับ หลังจากเขาเก็บเมื่อวานนี้ครับ มาเบิ่งมื้อนี้ก็ออกพอได้เก็บอยู่ครับ มื้อนี้ก็ได้ นี่ฮะ หลังจากเมื่อวานนี้บางหม่องบางดอกเขาก็บ่เห็น มามื้อนี้พาออกจนอยากเฒ่าน้อยแล้วครับ นี่ครับ โอ้ เห็ดปวกมื้อนี้ก็ได้พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ดึงเอาเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็ได้ โอ้ย เสียดายเด้ เมื่อวานบ่เห็นคักว่ามันออกมาทางนี้พร้อมพี่น้อง ออกหลายอยู่เมื่อวานก็ได้ บ่าวซิดบ่เห็นคักครับ นี่ครับ นี่ก็แม่นครับพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่อีกสองดอกครับ หมู่เดียวกันนั่นแหละครับ ดินมันแข็งมันบ่อยากออกครับพี่น้อง ถือว่ายังดียังได้เก็บอยู่ครับ นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ ถ้าฝนมันดีดอกมันสิใหญ่ส่ำนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ถ้าฝนมันออกดีครับ ฝนตกดีครับ ดอกกำลังออกก็มีครับ นี่ครับ ยังมันสิออกหลายปานใด บ่าวซิดก็บ่จักคือกันนี่ เพราะว่าธรรมดาแต่เก่าบ่าวซิดเคยมาเก็บอยู่นี่หั้นหลายครับ นะครับ นี่ครับ เห็ดระโงกครับ ระโงกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ
ผลงานของบ่าวซิดมื้อนี้ครับ ที่หามาได้ครับมื้อนี้ครับ ก็มีเห็ดหลากหลายคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดระโงก กับเห็ดปวกปนเล็กน้อยครับ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่ให้กำลังใจบ่าวซิดมาตลอดครับ
นี่ผมบ่าวซิดก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้ก็ได้มาไกลพอสมควรแล้วครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ